ตอนนี้เราก็วาร์ปมาอยู่ที่แก้งกอกแล้วนะครับ
อ่ะ
เรามาให้รางวัล
พี่ก่อน
สองตัวกันก่อนนะ
อ่ะน้อง อ่ะน้องนี่น้องอยู่นี่เอ้า อ่ะลูก อีกก้อนนึงแบ่งกันคนละครึ่งป้าป้ามานี่เรา
ขาบไปไวแล้ว วันนี้มาทำอะไรครับ
วันนี้เราจะมา ตามล่าหากุ้งตอนกลางคืน
อ๋อ
ตัวมันจะใหญ่กว่าปกติ เพราะว่ามันออกมาจากถ้ำจากหลืบ มันเอาไปซ่อนเหรอเธอว่า
เซตไอ้เพิ่นมานี่
เอา ให้รางวัลก่อน
ไปครับผมเดี๋ยวเราเตรียมความพร้อมก่อนนะ
มา
ตรงนี้หมายเด็ดนะครับ <coughs> หมายเด็ดของเราว่าจะมีตัวหรือเปล่า ฮึบ
อืม
นี่
อืม
ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับ3 4 3 4
อืม ไหนไปไหนแล้ว
เห็นไหม โอ้ดองเปิดเป็น
อืม
ตอนนี้ก็เริ่มถึงเวลาแล้วเนาะ
นี่เรา เริ่มถึงเวลาที่เจ้า big size มันออกมาแล้ว เดี๋ยวจะให้ดู อย่าหนีบเด้อ นี่
ต่างกันมาก
อือฮึ
ครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลา 18:18 น.นะครับ
เริ่มค่ำแล้วเราจะเห็น เขาเรียกว่าเห็นตัวกุ้งนะเวลาเราใช้ไฟส่องอ่ะ
นี่ ไต่อยู่เลยนะ
ใช่
เราเริ่มเห็นแล้วเนาะเขียวปื้ดเลย
นี่เริ่ม อือหือ เดี๋ยวเราจับขึ้นมาให้ดู
สีฟ้าเลยนะ เห็นไหมฮะ นี่นะเวลากลางคืนก็จะเห็นเป็น ตัวกุ้งประมาณนี้เลยนะ เจออีกแล้วนะ
นี่ดูดิ
ไหนไหน
เนี่ยมันจะมีแต่ตัวใหญ่ๆถ้ากลางคืนอ่ะ
โอ้โหตัวเอฟตัวเป้ง โอ้โห อย่างใหญ่ฮะ
อุ้ย นี่ไซส์ปกติกุ้งฝอย นี่นะ อันนี้ไซส์ใหญ่
ตัวใหญ่ป่ะ
มันลมโคตรใหญ่
ไม่ใช่ คือสิดีใจแค่ไหน
ให้ผม
มาขอ
ให้ผมจ้ะ
ผมก็ได้
3 นิ้ว3 นิ้ว
เอามันลงเบิ่งก่อนนะ เฮ้ย
เฮ้ย อย่าให้มันออกมานะเธอ เดี๋ยวบอสเดี๋ยวบอสเดี๋ยวบอสอึ๊บ อึ๊บ ไหนไหนไหนขอดูหน่อย โอ้โหโอ้โห ป๊าด
จับกุ้งมือเปล่านะฮะ
ตัวโตจริงๆจับกุ้งมือเปล่าเอาเบ็ดเราออก โอ้ย มันจะโตบุ
ให้จักบาทครับดอกนี่เซฟขนาด นี่ครับเราเจอพระเอกของเราแล้วนะ
อีกตัวหนึ่ง พระเอกอีกตัวหนึ่ง
3 นิ้วคือเขา
แมนแมน
ใช่
เย้ ยันเมื่อไหร่แม่นี่คุณบอก
ดังดัง
สวิงแคมหักแล้วยันเมื่อไหร่ไร
เห็นอีกแล้วเห็นอีกแล้ว
อืม
โอ้โห สีแดงกับสีน้ำเงินนะ
อือฮึ
สองสีเลยนะ
อืม เอ๊ะ
ได้ปะ
ได้
เออ
นี่
เสียงแหมปันมันก็ต้องได้แล้วนะ
เฮ้ย ได้เห็นแล้วเนอะ
อ๋อ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เอาสอดเลย อุ้ยบ่ทันมัน
อุ้ย
เข้าอยู่บ่
เข้าดินี่
โอ้
โอ้
ใส่งามงามงามเลยมันโอ้ย เจียวอ่อนเจียวอ่อน
นี่นะคะทุกคน
เห็นโนหนึ่งยังโนหนึ่ง
เรา โนหนึ่งเห็นโนหนึ่งไหมคะ
ไม่ใช่
ใช่อันนี้แหละใหญ่กว่าเพื่อนนี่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 
นี่โนหนึ่งโนหนึ่ง
โอ้อันนี้โนหนึ่ง number one อันนี้ number two นี่อันนี้ number two แล้วมันตัวใหญ่มากทุกคน
นี่นะโนหนึ่งโนหนึ่งโอ้โหใหญ่มากเลยนะ
ใช่ นี่คือ
นี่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 
big size ที่แบบว่าใหญ่จริงๆ
เห็นไหม
แล้วดูนี่อันนี้คือขนาดแบบเนี่ยกลางๆกับขนาดเล็ก
อันนี้ตัวนิ่มเพิ่งลอกคราบ
ก็จะมีตำกุ้งนะคะ FC แต่เราไม่ตำสดนะคะเราจะตำแบบคั่วนะคะ ที่แอดไปก้านมานะคะโหได้เยอะมากดูสิ FC เยอะไหมคะโหเยอะมากๆเลยนะคะเนี่ย
มาครับมาครับ
นี่ลงกระทะแล้วนะ
นี่โอ้โห
คั่วคั่วคั่วเดี๋ยว อันนี้เราจะตำอีกทีหนึ่งนะคะ นี่หอมมากอะตัว กินสุกดีกว่ากินดิบนะคะ แต่เราก็กินดิบมาเยอะแล้วแหละ
ห้าสอง
<laughs>
ไม่ใช่หรือเปล่าวะ
แต่กินสุกมันอร่อยกว่า
อ่าฮะ
เตียงช้
โอ้โหนี่นะนี่ฮะ
อนขึ้นมาดิเตียงช้อนขึ้นมาหลายๆตัวดิ
มาครับมาครับ
โอเค
นี่
อ่ะ ตำกุ้งตำกุ้ง
กุ้งทอด
กระเทียมแล้วก็กุ้ง
ผัก
ผักหอม มีข้าวคั่วพริกคั่วล่ะ นี่นะคะสำเร็จแล้วกับข้าวของเรานะนี่ตำกุ้ง
คำกระโปม
แซ่บ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ